สวัสดีนะครับเช้านี้ก็กับซีนิเฟกนะครับ ของพี่อ้อมไม้มั่งมีนะครับผมนะ ที่ท่านเมตตาให้ผมมานะครับก็เพิ่งได้เริ่มกินนะครับ พอเริ่มกินที่มาโดนกักตัวนี่นะครับผมก็เพิ่งได้เริ่มกินมาไม่กี่วันนะครับ ก็พอดีเห็นชิดบอกว่า พี่อ้อม นะครับกำลังรับ ผู้สูงวัยนะครับก็เลยคลิปนี้ก็ฝากมาถึงพี่อ้อมเลยนะครับว่า ผมกินอยู่นะครับผมเช้านี้เดี๋ยวก็จะกำลังจะชงกินพอดีครับ ก็กับน้ำอุ่นๆนะครับผมนะ แล้วก็เมื่อกี้ไปซื้อ ไปซื้อน้ำแข็งนะครับเพื่อจะเอามา มากินนะครับกับโซดานะครับผม พอดีนะครับ เอ่อ แม่ค้านะครับขายของมีกล้วยอยู่เครือครับก็เลยได้กล้วย กล้วยหอมมานะครับก็กล้วยหอมบ้านนะครับ อร่อยหวานมากครับผม เดี๋ยวต้องไปติดต่อขอซื้อ ซื้อหน่อมาขายนะครับเอ้ยซื้อหน่อมาปลูกครับหวานมากครับอร่อยหวานครับผมลูกสั้นแต่อร่อยหวานนะครับ เครือนี้ให้ทายนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ ถูกมากครับไม่รู้จะถูกยังไงครับ ทั้งเครือนะครับมีประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบหวีนะครับผม สิบหวีนี้ผมซื้อมาในราคาห้าสิบบาทนะครับ แกบอกว่าเริ่มแรกแกจะขายเครือนี้นะครับหนึ่งร้อยบาท แล้วเมื่อวานแกขายไม่ได้แกก็ว่าจะขายถูกลงมาอีก พอดีวันนี้ไป ตอนแรกแกคุยกับผมว่าสิบบาทนะครับผมก็เออ สิบบาทเอ้า <laughs> ที่ไหนได้คิดไปคิดมาเมื่อคิดเราไปห้าสิบบาทนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับไม่ว่ากันนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับสำหรับ กล้วยเครือนี้นะครับผม แล้วก็ได้โซดาน้ำแดงมานะครับเดี๋ยวก็จะมาชงซินิเฟก นะครับ ที่พี่อ้อมมาเมื่อมีให้มาเลยนะครับผม ชีวิตแบบบ้านๆนะครับผม ลูกทุ่งทุ่งครับ ว่าไงไอ้ตัวเล็ก นะครับใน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 ซองนี่ก็จะมีช้อนตวงให้นะครับผมหนึ่งช้อนตวงนะครับ ผสมกับน้ำอุ่นนะครับ ก็ดื่มได้ตามนี้เลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็พักพักแดดนะครับเพราะว่า แดดร้อนแล้วนะครับ ผมไปถากหญ้ามาตั้งแต่ หกโมงเช้านะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวผมส่งคลิปนี้ให้พี่อ้อมนะครับฝากรบกวนพี่อ้อม ช่วยบอกวิธี ดื่มไอซีนิเฟกให้ผมด้วยนะครับว่ายังไงนะครับผมก็ไม่เคยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ ผมก็กินไปตามเรื่องภาษานะครับ เช้ามาก็หนึ่งช้อนนะครับผม ก็ฝากพี่อ้อม ส่งวิธี ดื่มไอซีนิเฟกให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาคลิปฝากส่งให้พี่อ้อม พี่อ้อมทาง ไลน์นะครับผม นี่นะครับ ก็ไม่มีกลิ่นนะครับผม ดื่มได้สบายครับไม่มีกลิ่น นะ ดื่มแบบสบายๆเลยนะครับ ก็บำรุงเกี่ยวกับอ่าข้อกระดูกนะครับผม เสร็จก็จะมา น้ำแข็งโซดาต่อครับ ไปซื้อโซดาน้ำแข็งได้กล้วยกลับมาหนึ่งเครือก็โอเคนะครับ นี่ลองกินได้นะกล้วยหวานอร่อยมากเลย พ่อมา ฮะไม่ใช่พ่อ ใครวะ นะครับวิธีการเปิดแบบชาวบ้านนะครับ โอ้ ไม่คมนะครับ เอาดีเนาะ ลองครับมันจะเป็นอะไรครับ โอ้ได้ครับ โอ้แล้วก็เป็นอย่างนี้ น้ำแดงโซดาแต่เช้านะครับ เพิ่มความ หวานเพิ่ม ความสดชื่น อ้าวโซดาน้ำแดงมีเด้อ โซดาน้ำแดงมีเด้อ อากาศก็เย็นสบายนะครับ สดชื่น ก็เป็นแสดงให้โซดาน้ำแดงนะครับ โอ้สดชื่นครับ นี่มายังไม่ทันยกลงเลยนะครับ กระเด็นลงจากท้ายรถนะครับ ตกเป็นลูก ลูกกล้วยก็ไม่ยาวนะครับเท่ากับกล้วยน้ำว้านะครับ ยาวประมาณ ยี่สิบห้ายี่ ยี่สิบเซนนะครับยี่สิบเซนกว่า แต่รสชาติหวานนะครับอร่อย โอ้ย เอาเอาเอา นี่นะครับ เนื้อ ขาวนวล นะครับหวาน ไปไกลๆเลยไปไป อืม ดำ ดำ ไอ้ยัง ทำไร เนี่ยพี่ได้กล้วยหอมมาเครือหนึ่ง ได้กล้วยหอมมาเครือหนึ่ง ไปซื้อน้ำแข็ง เขาบอกว่าเขาจะขายร้อยหนึ่งแต่ก็ขายไม่ได้เขาก็ลดเรื่อยมาเรื่อย เมื่อกี้ก็ขายมาห้าสิบบาท ก็เลยเอามา
ทำไมมวยสูงจังเลยพี่
เออแต่อร่อยนะ หวาน หอมหวาน
เขาอยากขายนั่นแหละ
อืม แกบอกแกอยากขายไม่แต่ได้แกบอกพี่เอาสิบบาท เออบอกสิบบาทเอาเลย ที่ไหนได้ว่าตอนคิดเงินเล่นไปห้าสิบ ครับ ได้ดื่ม น้ำแดงโซดาก็พอได้สดชื่นนะครับ เมื่อกี้แล้วก็เสียเหงื่อไปมากนะครับ โอ้ ก็ช้ำเลยนะครับเมื่อกี้ตกจากรถมาใส่ใส่ท้ายมานะครับมาดูเนื้อนะครับ มันถือว่าโอเคนะครับเนื้อเขาก็กำลัง กำลังกินนะครับแล้วก็เนี่ยครับ หอมหอมหวานนะครับ เนื้อนุ่มนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมเอาติดตามกันคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ช่อง ตามรอยพ่อเลยนะครับผมขอบคุณมากครับ